เพื่อนเก็บ อันนี้มาให้อีกแล้ว รู้หรือเปล่าว่า <laughs> มันคืออะไร มันคือกีวีลูกเล็กอะ เนี่ย หวานมาก กีวีแต่เป็นพันธุ์ลูกเล็ก อันนี้ยังไม่สุกใกล้สุกแล้วนะ แต่ว่าแข็งหน่อยๆกินไปลูกแรกเมื่อกี้หวานเจี๊ยบเลย คล้ายๆกับกีวีลูกใหญ่แหละ แต่ว่า เปลือกมันเขียว เนี่ย เจ๊ กีวีเลย แต่เป็นพันธุ์ลูกเล็ก เดี๋ยววันไหนจะลอง ไปดูที่ต้น เป็นต้นแบบไหน ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ น่ารักดีอ่ะ